สวัสดีครับ ดักหนูครับ วันนี้พามาดักหนูครับ เหลือป่าอยู่น้อยนิด เนี่ย ยังแค่ตลอดแนวนี้นะครับ ป่า เออ คันแรกฮะ เดี๋ยว พรุ่งนี้จะพามาดูครับ เอาพี่น้อง มายามหนูกันครับ ป่าน้อยๆเนี่ย ดักไว้ได้หกอัน <laughs> นี่อันแรก เอาติดเฉยอ่ะ ติดครับติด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  นี่ เออไม่ใหญ่หรอก เดี๋ยวทำแช่ ช่องฟิตตู้เย็นไว้ ดูกับที่สาม กับที่สองลืมถ่าย กับที่สามติดครับติดครับพี่น้อง ปลดหนูกันนะครับ นี่ไง ติดครับกับที่สาม ไอ้กับที่สี่ ตัวแค่นี้ก็ยังจะตีมันตายหนูท้องขาวเลยนะ หนูพวกนี้ขึ้นต้นไม้ นี่ ไป นี่ ที่สี่กับที่ห้า ฝากกดติดตามให้ลุงแก่ๆบ้านนอกด้วยนะครับ
มีดึงครับ มีดึง
กดติดตามแล้วไม่ดูก็ไม่เป็นไรครับ
โอ้โห
ขอบคุณครับ
ตีครับ
ตีกระจายเลย แต่ไม่ติด เออติดนะมันมันดีดมันเสีย เที่ยวดิ เดี๋ยวจะต้องมาดักซ้ำตรงนี้ ขยับที่ใหม่ ถงไม่เก็บอะเอาไว้งี้แหละ นู่นนู่นนู่นมันจะมีอยู่ป่านึงนะ เขายังไม่ขุดมันเขาไปดูมันป่านู้น แต่เขาก็ดักจนพุนแล้วแหละมีหนูเปล่าไม่รู้ป่านู้น ป่ามัน ไม่ยอมขุดทุกที กับต่อไป กับสุดท้าย มันน้อย โอ้โหอันนี้ โอ้โห มันรู้เว้ยหมูตัวนี้รู้ฮะ เออเอา สวัสดีครับ พี่น้อง เช้านี้ได้สองตัวกับหกกับ เดี๋ยว เย็นนี้จะต้องไปดักป่านู้นด้วยป่านี้ด้วย พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ